ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งวันนี้จะมา ตั้งค่ากล่องให้ดูแบบละเอียดเลยครับ คลิปนี้ละเอียด จับจับมือทำก็ว่าได้ครับ <laughs> แบบจับมือทำเลยนี้ของลูกค้าส่งมาครับส่งมาให้ตั้งค่ากล่องให้จากชัยภูมินะครับอขออนุญาต เอ่ยเสียงเรียงนาม <laughs> นี่ครับ ครับบอกว่าตัวนี้ไฟไฟหน้าจอเสียทุกอย่างดีหมดนี่ครับยังยังไม่ได้เสียบเสียบปลั๊กนะครับเพิ่งแกะออกจากกล่อง นี่ครับจากชัยภูมิ นะครับ อยู่กล่องนี้ กล่องนี้ กล่องนี้ต้องการตั้งตั้งค่าสี่สิบบาทหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ตั้งค่าเดิมค่าเดิมตั้งไว้กับเครื่องนวดเท้านะครับสิบนาทีสิบบาทนะเครื่องนี้นะครับก็จะมาลองดู เดี๋ยวก็จะตั้งให้ดูแบบละเอียดเลยครับละเอียดกว่า กว่าคลิปก่อนนะครับคลิปก่อนใน บางคนดูอาจจะอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่คนมีพื้นฐานในดูก็เข้าใจครับเพราะว่าคนทำตามหลายคนนะครับที่ได้นะครับที่ที่ตั้งไปก็ ไอคอมเมนต์มาขอบคุณอยู่ครับ นะครับส่วนมากบางคนก็ไม่รู้จริงครับไม่รู้เรื่องนะครับบางคนก็ไม่รู้ไม่มีพื้นฐานนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้แบบ คนไม่รู้เรื่องก็สามารถทำได้ครับทีละขั้นตอนไปเลยครับแบบจับมือจับมือทำเลยครับนี่ครับ ดูกล่องกล่องนี้ก่อน ดูกล่องนี้ก่อนนะครับ ทดสอบทดสอบกล่องก่อน เสียบปลั๊ก นี่ค่าเดิมมันนะครับค่าเดิมสิบนาทีเดี๋ยวต้องหยอดเหรียญรีเซ็ตก่อน นะครับหยอดเหรียญไปเหรียญเดียวทำงานเลยนะครับ เนี่ยเหรียญเดียวก็จะทำงานเลย ก็จะลดลงมาเลยเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สิบนาทีครับก็จะตัดไปนะครับ ก็จะตัดไปเลย นะครับ เดี๋ยวลอง ลองให้ดูตัวตัวนี้จะเป็นกล่องแบบแบบ ใส่เครื่องซักผ้าแบบไม่เจาะนะครับเครื่องซักผ้าเรามีประกันนะครับเรามีประกันถ้าเราไปเจาะติดด้านข้าง ติดด้านข้างต่อจำเข้ากับไปแผงวงจรนะครับ ควบคุมน้ำควบคุมอะไรนะครับแบบเดิมๆนะครับมันจะหมดหมดประกันเครื่องซักผ้านะครับในรุ่นรุ่นนี้จะจะไม่ต้องเจาะครับเอาปลั๊กเสียบเลยครับสมมติอันนี้เป็นเครื่องซักผ้านะครับปลั๊กปลั๊กพัดลมนะครับ เราเสียบเข้าไป ไฟก็จะจ่ายนะครับ นี่ครับพัดลมก็ติดนะครับนี่ เสียบเข้าไปได้เลย จึ๊บนี่ นี่ครับ พัดลมก็จะจ่ายจ่ายไฟนี่ครับสมมุติว่าพัดลมเป็นเครื่องซักผ้านะครับนี่ นี่ปลั๊กปลั๊กปลั๊กเข้ากล่องนะครับตัวนี้โหลดโหลดมาจากกล่องนะครับพัดลม พัดลมคล้ายๆเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบเป็นเครื่องซักผ้าหรือว่าเป็นปั๊มน้ำ <laughs> เป็นปั๊มน้ำเป็นโต๊ะสนุกอ่าตั้งตั้งเวลานะครับนี่กับปั๊มน้ำเราประยุกต์ประยุกต์ใช้ได้ครับเราจะเอาไปเป็นใส่ปั๊มน้ำปั๊มน้ำตั้งเวลา <laughs> หยอดเหรียญเข้าไปสิบบาทให้ให้มันทำงานครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ตัดอ่านี่ก็ได้ครับ ไปประยุกต์ใช้นะครับนี่ก็ลดลงมาเรื่อยนะครับ เดี๋ยวจะจะ reset ใหม่ reset ใหม่ นี่ มันก็จะเหรียญลงไปก็จะไม่กินนะครับถ้ามันทำงานอยู่ ต้องปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์ตัวนี้ขึ้นมามันจะค่าเดิมไหม บางเครื่องปิดแล้วเปิดขึ้นมา มันจะตัดไปเลยนะครับมันจะตัดไปเลยมันจะไม่มันจะไม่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 จำค่าเดิมนะครับ บางรุ่นนะครับมันจะไม่จำค่าเดิมมันก็จะตัดหายไปเลยแล้วก็หยอดเหรียญใหม่ครับแต่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันจะจำค่าเดิมครับตัวนี้ จะจำค่าเดิมไว้ ดูนี่ครับเปิดขึ้นมาพัดลมก็ติดด้วย นี่ครับก็จะลดลงเรื่อยๆมันจำมันจำค่าเดิม แบบนี้แบบนี้ดีครับเวลาไฟดับแล้วก็ไฟมามันก็ทำงานต่อนะครับแบบนี้ครับเครื่องซักผ้าแบบนี้จะดีนะครับ เนี่ยบางทีไฟไฟดับ เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าลูกค้ายังไม่เสร็จเลยมันก็ตัดไปเลย <laughs> มันก็ไม่ทำงานเลยนะครับอันนี้ไฟมาก็ก็ต้องหยอดหยอดใหม่อีกทีนึงครับนะครับหยอดเหรียญใหม่อีกทีนึงอันนี้จะดีครับแบบนี้มันจะ ไฟมามันก็ทำงานต่อครับจนเสร็จเสร็จเวลาของมันนะครับที่เราตั้งไว้นะครับ นะครับแบบนี้จะดีนะครับแบบนี้จะดีเดี๋ยวจะมาตั้งให้ดูแบบละเอียดเลยครับแบบจับมือทำนะครับ บอร์ดนี้บอร์ดนี้รุ่นรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันกับที่ผมลงไว้ครั้งก่อนนะครับคลิปที่ผมลงไว้นะครับบอร์ดเดียวกันนะครับแล้วมาดูบอร์ดนี้ ดูบอร์ดนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู บอร์ดนี้ นะครับ บอร์ดนี้จะมีสวิตช์โหมด แล้วก็มีปุ่มบวกลบแล้วก็เซต เคลียร์ อันนี้จะไม่มีสวิตช์โหมดครับตัวนี้ บอร์ดนี้จะไม่มีสวิตช์โหมดนะครับไม่มีมีแต่ปุ่ม ปุ่มกดนะครับปุ่มกดแบบแบบกดแช่ครับพวกนี้จะกดแช่เอาครับ จะกดแช่ตั้งเอาไม่มีสวิตช์โหมดแบบตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น จะเป็นตั้งสวิตช์โหมดนะครับเวลาตั้งแล้วก็โยกโยก สวิตช์นะครับ เดี๋ยวมาลองตัวนี้ดู ตัวนี้ว่าถ้า ถ้าหน้าจอมันเสียตั้งได้นะครับตั้งได้หน้าจอมันเสียเราก็ตั้งได้นะครับ <laughs> ตั้งแบบอะไรสัมผัสที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าก็ว่าไปครับตั้งได้แน่นอนครับถ้าบอร์ดไม่เสียนะครับ หน้าจอหน้าจอไม่ติดแล้วก็ เหมือนเดิมครับแบบตัวนี้ครับเราถอดถอดสายแพรออกให้หน้าจอไม่ติด แล้วก็หยอดเหรียญสี่เหรียญ เออหนึ่งเหรียญเนี่ยที่เราตั้งไว้หนึ่งเหรียญสิบนาทีมันก็หนึ่งเหรียญสิบนาทีก็ตัดไฟเหมือนเดิมครับตามตามที่เราตั้งไว้ครับถึงหน้าจอไม่ติดนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูเครื่องนี้ก่อน ปิด ปิดตัวนี้ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ ลองให้ดูแล้วก็ให้ดูด้วย นะครับ หยอดเหรียญเข้าไปมันมันจะต้องกินเหรียญนะครับ ไม่กินเหรียญนะครับ นี่คือบอร์ดไม่ทำงานนะครับ บอร์ดไม่ทำงานเนี่ย แต่แต่ที่ลูกค้าบอกว่า ตู้นี้ไอ้ไฟหน้าจอมันติดเฉยๆนะครับ นะครับ อ้าวมาแล้ว ลงแล้ว สองเหรียญ เมื่อกี้เหรียญเหรียญสิบ เหรียญสิบ เมื่อกี้หยอดไปกี่เหรียญสามเหรียญ หยอดไปสามเหรียญ เมื่อกี้หยอดไปสามเหรียญเหรียญสิบสามเหรียญเขาตั้งไว้สามเหรียญนะครับ ลองดูไฟจ่ายไหมอ่า อ้าวไฟจ่ายครับจ่าย นี่ครับสามเหรียญนะครับอย่างที่บอกนะครับบอร์ดถ้าไฟไม่ติด ก็ทำงานเหมือนเดิมครับ ลองลองปิดดู ปิดดูมันจะจำค่าเดิมไหม ถ้าจำค่าเดิมคือต้องมันต้องติดขึ้นมานะครับ ต้องทำงานเหมือนเดิมครับตัวนี้ที่ที่เราถอดออกเราเสียบไปมันก็จะขึ้นเหมือนเดิมครับตัวนี้ เมื่อกี้มันอยู่กี่นาที หกนาทีเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะจำค่าเดิมครับตัวนี้ก็จำค่าเดิมเหมือนกันครับเนี่ย จำค่าเดิมเหมือนกัน แต่ตัวนี้ มันจะตั้งยากหน่อยครับถ้าถ้าเป็นรุ่นเดียวกันในรุ่นนี้ตั้งได้เลยครับไม่ต้องดูหน้าจอครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องดูหน้าจอครับตัวนี้ ตัวนี้ต้องไล่หน้าจอครับตัวนี้มีหน้าจอก็ยากอยู่นะครับ ไม่รู้เขาตั้งไว้กี่นาทีนะครับหน้าจอไม่ไม่ไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าตั้งไว้กี่นาที เหรียญดู อ้าว หยอดเหรียญกี่เหรียญก็รับหมด อ้าวทำไมมันรับหมด นี่ไม่รับนะครับ นี่ก็เริ่มใหม่ครับรับรับอยู่เริ่มใหม่ ตัวนี้รับอยู่หยอดครับหยอดเข้าไปก็จะเริ่มเริ่มใหม่ครับ เริ่มเป็นเป็นสิบนาทีใหม่ครับ นี่ตัวนี้ก็ไม่รับนะถ้าถ้าถ้าต่ำกว่าต่ำกว่าหกนาทีลงมามันจะมันจะรับรับเริ่มใหม่มั้งตัวตู้นี้ครับ ต่ำกว่าห้านาทีลงมาห้าหกนาทีลงมา ถึงถึงจะรับเหรียญครับจะเริ่มใหม่นี่นี่ แต่ตัวนี้ รับครับ หยอดลงไปกี่เหรียญก็รับหมด อืม ไปกี่เหรียญก็รับหมด หยอดลงไปกี่เหรียญก็รับหมด ยังไงกับตัวนี้เครื่องนี้ แต่อาจจะตั้งยากนะนี่ต้องไปหา <laughs> หาไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ ต้องไปหา หน้าจอครับนี่ครับจ็อกเก็ตหน้าจอ จ็อกเก็ตหน้าจอครับ ตัวนี้ เก็ตหน้าจอต้องไปหาหน้าจอเครื่องรุ่นเก่ามาใส่ครับ ถึงจะรู้ ว่าตรงตัวนี้ต้องกดไล่หาแบบอืมแบบ สัมผัสที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่ที่ที่ว่านะครับ <laughs> ต้องตั้งตั้งหา แต่ตัวนี้สัมผัสได้ครับสัมผัสที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าคือรู้เลยครับแล้วก็กดตัวนี้เข้ามาเราก็ เปิดสวิตช์ขึ้นมาเออปุ่มแรก คือเหรียญไหนเรากดได้แล้วก็เซตเรากดกดกดไปได้แค่สามตัวนี่ตั้งได้แน่นอนถึงหน้าจอติดครับตัวนี้ เราเรารู้ แต่ตัวนี้นี่ไม่รู้นะครับนี่ไม่รู้ขึ้นตัวไหน แต่ยังทำงานครับโหลด โหลดยังทำงาน ปิด เปิดขึ้นมาก็ทำงานอยู่แต่ไม่รู้มันจะทำมันจะหยุดตอนไหนตอนไหนไม่รู้ครับอ่าสรุปตัวนี้เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมาตั้งตัวนี้ให้ดู ตัวนี้บอร์ดก็มีนะครับบอร์ดนี่มีขายนะครับบอร์ด บอร์ดพวกนี้มีแยกขายนะครับตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาทร้อยสองร้อยแล้วแต่ยี่ห้อนะครับสองร้อยกว่าบาท กล่องนะครับกล่องถ้ากล่องเสียก็ซื้อมาแค่เสียบนะครับเสียบสาย บอร์ดนี้ก็มีขายครับบอร์ดพวกนี้ มีขายตามร้านอมรร้านอะไรครับร้านอะไรมีขายครับพวกบอร์ด แต่รุ่นนี้จะง่ายครับบอร์ดรุ่นนี้จะทำง่ายกว่า นี่คนละรุ่นนะครับบอร์ดคนละรุ่นกัน มีขายครับมีขายผมก็เคยเปลี่ยนอยู่พวกบอร์ดพวกกล่องเนี่ย เปลี่ยนบ่อยครับพวกกล่องนี่กล่องหยอดเหรียญนะครับมันจะไม่รับเหรียญ รับไม่รับเหรียญนะครับจะติด มันจะไม่ไม่ไม่อ้านะครับต้องต้องต้องได้เปลี่ยนกล่อง นะตัวนี้ไว้นี่ก่อนมาทำตัวนี้ก่อน นะ จะทำสอนแบบละเอียดละเอียดเลยนี่กลับไปก็ ไอ้ลูกค้าที่อยู่ชัยภูมิก็ต้องไม่ต้องส่งกลับมานะครับ ต้องเสีย ค่าขนส่งแพงกว่าค่าตั้งอีก <laughs> ส่งไปกลับแล้วก็ทำตามนี้ได้เลยครับจะทำกลับจะทำกลับมาเป็นเครื่องนวดเท้าสิบนาทีแล้วก็ กด ตามนี้เลยครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวค่า ค่าเดิมมันเนี่ยค่าเดิมมันจะอยู่ แปดนะครับเดี๋ยวเสียบโหลดก่อน เจ็ดแล้วลงมาเจ็ดแล้ว เสียบโหลดไว้ก่อน สมมุติว่าวันนี้เป็นเครื่องซักผ้าหรือว่า ปั๊มน้ำหรือว่า ทำ กล่องโต๊ะสนุก เวลาเวลาเวลา ไปประยุกต์ได้ครับเราจะเราไม่อยู่บ้าน เราจะปั๊มน้ำไว้สักชั่วโมงนึงเราก็ตั้งไว้ชั่วโมงนึงแล้วก็หยอดเหรียญลงไปสิบบาทก็ได้ก็ทำงานแล้วชั่วโมงนึงเราตั้งไว้ชั่วโมงครึ่งก็จะทำงานชั่วโมงครึ่งก็ ตัดไฟไปอย่างเงี้ยครับ เราจะเปิดพัดลมไว้ชั่วโมงครึ่งเนี่ยเขาหยอดเหรียญไปเหรียญหนึ่งแล้วก็เปิดไปชั่วโมงครึ่งมันก็ตัดไปครับ เราก็จะมา อันดับแรกนะครับอันดับแรก คือ นี่ครับปลั๊กกล่องนะครับปลั๊กกล่องอันนี้โหลดโหลดเสียบนี้ไว้แล้วครับอันดับแรกคือปิด ก็รู้แล้วครับว่าเหรียญเดียวทำงานนะครับ ปิดก่อนอันดับแรกปิดก่อน ดูสวิตช์โหมดนะครับ มันจะมี หนึ่งเนี่ยเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับเห็นเห็นเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่ลงมานะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น on นะครับกับ พี ดี นะครับดู ดูหลักสวิตช์นะครับหลักสวิตช์มันจะมันจะมาฝั่งนี้จะมี จะมีสองกับห้านะครับสองกับห้าที่ผลักมาฝั่งนี้นะครับอีกหนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สี่จะผลักไปฝั่งนู้นนะครับ เรา เราผลักแค่ตัวเดียวครับตัวสามครับเลขสาม เห็นไหมเลขสาม นี่ครับเลขสาม นี่ผลักแค่เลขสามมานะครับ ตัวอื่นไม่ต้องไปแตะมันนะครับ เหมือนเดิมนะครับอยู่เหมือนเดิมตัวอื่น มาผลักแค่เลขสาม นะครับ เลข เลขสองเลขสามเลขห้าจะเป็นจะเป็นมาฝั่งทางออนนะครับเราผลักตัวเดียวนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ หรือว่าเสียบปลั๊กนะครับเดี๋ยวนี้ผมเสียบเสียบเสียบปลั๊กไว้เลยเปิดเปิดปิดสวิตช์เอาครับ เดี๋ยวขึ้นมาเป็นตัว C เนี่ยครับ คือคือโหมดตั้งนะครับนี่จะเด้งขึ้นมาตัว C ก่อนแล้วก็ขึ้นมาตัวแรกตัวแรกคือค่าเหรียญนะครับนี่คือหนึ่ง หนึ่งคือเหรียญเดียวครับเหรียญสิบเหรียญเดียวนะครับนี่ หนึ่งคือเหรียญสิบเหรียญเดียว นะครับ มันจะมีตั้งตั้งให้รับเหรียญสิบเหรียญห้าด้วยนะครับ เหรียญสิบเหรียญห้าบางบางบางอันบางอันจะเป็นเหรียญเหรียญต้นแบบนะบางอันจะเป็นตั้งกล่องนะครับตั้งตั้งต้องตั้งสวิตช์โหมดนะครับแต่ตัวนี้เหรียญสิบนะครับเหรียญสิบเหรียญเดียวนี่โหมดที่หนึ่งนะครับ เขาจะเป็นสี่เหรียญนะครับจะเป็นสี่เหรียญก็กดเนี่ยครับดู ตัวนี้นะครับจะมีสามปุ่ม จะมีลบบวกแล้วก็เซตนะครับมีสามปุ่มเห็นไหมครับ สามปุ่มแค่นี้ครับ ลบ บวกตรงกลางแล้วก็เซต อ่า ขั้นตอนแรกที่เราที่เราเสียบปลั๊กเราผลักไปสามแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เสียบปลั๊กมันจะเด้งขึ้นมาตัว C แล้วก็ปรับขึ้นมาหนึ่งแล้วก็กดแค่บวกลบครับอันดับแรกนะครับขั้นตอนแรก เราจะเอา ไปสอง สาม สี่ ห้าแล้วก็กดบวกครับนี่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่ นี่ตามนี้เลยครับกดบวกกดบวกขึ้นไปเลย เอาแค่ไหนก็ลบมาครับลบก็คือลดครับ ลบก็มันอยู่ที่สี่ สี่เหรียญนะครับนี่สี่เหรียญเนี่ยคือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ กดขั้นตอนที่สองคือกดเซตจะไปตั้งตัวที่สองคือชั่วโมง กดเซตนะครับตัวเซตเซตตัวเซต ตอนนี้กดบวกลบโดนโดนกดโดนก็ไม่มีปัญหาครับบวกลบเนี่ยแล้วก็ กลับมาใหม่ได้ครับ เซตตัวเซตจะไปดูตัวที่สองกดเซตปุ๊บจะขึ้นตัว H นะครับ ตัวนี้เป็นชั่วโมงครับเป็นชั่วโมง ตัวศูนย์ศูนย์คือคือไม่ถึงชั่วโมงครับที่เขาตั้งไว้ ตั้งไว้สิบนาทีนะครับ แล้วก็กดบวกไป หนึ่งนี่ครับพอครับนี่คือหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงนะครับกดเซตต่อไปอีก อีกขั้นตอนสุดท้ายนะครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นี่ตัวนี้คือนาทีเห็นไหมสิบนาที เขาจะเอาชั่วโมงครึ่งเมื่อกี้เราตั้งชั่วโมงแล้วครับ แล้วนะชั่วโมงแล้วก็ถ้าเราไม่ตั้งแล้วก็เป็นชั่วโมงสิบนาทีเขาแต่แต่แต่ลูกค้าจะเอาชั่วโมงครึ่งแล้วก็เป็นสามสิบ เอากดบวกครับกดบวกไปเลย หนึ่งไปสามสิบเลยกดแช่ก็ได้ครับจะวิ่ง นี่ครับ เลยไม่เป็นไรครับเลยแล้วก็ลบกลับขึ้นมา นี่ครับสามสิบนี่ครับ เราก็กดเซตทีนี้ กดเซตไปจนถึงถึง ซี ซี มันก็จะไปมันก็จะไปไหนไม่ได้ครับตัวนี้ห้ามยุ่งนะครับไม่ต้องไปยุ่งต้องไปกดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมันจะเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ตรงเราจะเป็นบางทีก็ตัดก่อนนะครับตัดก่อนชั่วโมงครึ่งไม่ต้องมายุ่งมันพวกนี้ครับ ครับไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่ง จนไปถึง ซี ซี ครับ ซี ซี มันจะค้างตรงนั้นเลยครับแล้วกดไม่ไปนะครับ ซี ซี เนี่ยครับตัวนี้เราจะกดกดยังไงก็ไม่ไปครับเนี่ยเรากดกดไม่ไปแล้ว เดี๋ยวนี้คือไม่ไปแล้ว ถ้าถ้าเราจะกลับไปตั้งใหม่ กลับตั้งใหม่คือต้องต้องปิดเปิดใหม่อย่างเดียวครับแล้วกลับไปตั้งใหม่ <laughs> ก็ปิดปิดสวิตช์เปิดใหม่ตอนนี้เราจบแล้วใช่ไหมครับจบแล้ว ซี ซี สุดสุดท้ายแล้วทีนี้แล้วก็ กลับคืนที่เดิมครับอย่าเพิ่งถอดปลั๊กนะครับกลับคืนที่เดิมก่อน อย่าเพิ่งปิดสวิตช์ ก็ผลักสาม เมื่อกี้จำได้ไหมผลักสามมาตัวเดียวใช่ไหมครับก็ผลักตัวเดียวเหมือนเดิมครับสามตำแหน่งสาม หนึ่ง สอง สามนี่ครับผลักสามกลับผลักกลับเข้าไป ผลักกลับที่เดิมครับ นี่ครับ ก็จะเป็น มาฝั่งนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สาม สี่ครับเห็นไหม หนึ่ง สาม สี่แค่นี้ ก็นี้ก็ฝั่งนี้ก็มีสองกับห้าเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ตั้งแต่ตอนตอนที่เรายังไม่ตั้งนะครับมันก็แบบนี้เลย นี่ครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ ถอดถอดปลั๊กปิดสวิตช์ ก็มาลองดูทีนี้ ครับถ้าเราจะจะกลับจะกลับไป มาไปนวดนวดเท้าเหมือนเดิมลูกค้านวดเท้าเดิมก็ทำแบบทำแบบเดิมนะครับก็ผลักผลักเลขสามมา อ่าปิดสวิตช์ก่อนผลักเลขสามมาก็เสียบเปิดมันจะขึ้นมาสี่แล้วก็ขึ้นมาสี่ตอนนี้เราตั้งไว้สี่ครับจะขึ้นมาเลขสี่แล้วก็ลดลงมาให้เป็นให้เป็นเลขหนึ่งคือสิบ หนึ่งเหรียญอ่าตอนแรกตอนแรกให้ให้กลับมาหนึ่งเหรียญเหมือนเดิมครับสมมุติว่าจะจะกลับมา ตั้งนวดเท้าเหมือนเดิมนะครับสมมุตินะครับก็จะให้ให้กลับเลขสี่กลับมาเลขหนึ่งแล้วก็ตัวที่สองก็เป็นศูนย์ ศูนย์ ตัวที่สามก็ให้ลดสามสิบลงมาเหลือสิบนี่ครับก็จะเป็นแบบเดิมครับนวดเท้าเหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะมา ปิดสวิตช์ สวิตช์แล้วก็เปิดใหม่ เนี่ยมาลองดูสี่เหรียญมันจะขึ้นเป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ยี่สิบเก้าครับหนึ่ง ยี่สิบเก้าชั่วโมงครึ่งคือหนึ่ง สาม ศูนย์นะครับแต่มันจะเด้งขึ้นเป็นหนึ่ง ยี่สิบเก้า อ้าวเปิดสวิตช์แล้ว นี่จำค่าเดิมอยู่นะครับค่าเดิมมันจำอยู่ ล้างสมองมัน เนี่ย ล้างสมองมันคือตัดไปแล้วนะครับนี่ มันต้องสี่เหรียญนะครับที่นี่หนึ่งเหรียญแล้วเมื่อกี้นะครับหนึ่งเหรียญแล้วพัดลมก็ตัดแล้วนะครับ ถ้าไม่ครบสี่เหรียญจะไม่ทำงานครับโหลดคือเครื่องซักผ้าหรือปั๊มน้ำหรืออะไรนะครับที่เราต่อมาจากกล่องนะครับจะไม่ทำงานหนึ่งเหรียญแล้ว สอง ต้องขึ้นแล้วก็จะขึ้นหนึ่งหนึ่งชั่วโมงยี่สิบเก้า สามอีกเหรียญนึงครับเหรียญนี้ต้องทำงานนะครับดูพัดลมใกล้ๆพัดลมกับกับกล่องนะครับใกล้ๆจะทำงานจะต้องทำงานนะครับจอดไว้ปุ๊บพัดลมต้องหมุน สี่อ่าพัดลมหมุนแล้วครับ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบเก้าอ่าอย่างที่ผมบอกคือสามสิบแหละครับหนึ่งชั่วโมงครึ่ง นี่ครับ มันก็จะทำงานหมุนอย่างนี้ไปจนถึงชั่วโมงครึ่งเวลาก็จะลดลงลดลงก็จะตัดไฟครับพัดลมก็จะหยุดทำงานเครื่องซักผ้าก็จะหยุดทำงาน ปั๊มน้ำอะไรก็หยุดจะหยุดทำงานทั้งหมดครับนี่ครับ นี่ครับ อย่างที่บอกเราไปประยุกต์ใช้ได้ครับ สูบปั๊มน้ำใส่บ่อใส่อะไรเวลาสัก ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงหรือว่าสิบนาทีเราก็ตั้งได้ครับของเราเองแล้วก็หยอดเหรียญแค่เหรียญเดียวพอหยอดเหรียญก็ไปก็ทำงานแล้ว แล้วก็ไปไหนก็ได้ทีนี้ครับปล่อยเลยทีนี้ ถึงเวลาก็จะดับของมันเอง ครับ ครับก็ ละเอียดเลยครับมันคลิปนี้แบบละเอียดเลย ผมว่าละเอียดกว่าคลิปก่อนนะ <laughs> น่าจะน่าจะทำกันได้นะ คนไม่มีพื้นฐานก็น่าจะทำได้ทำตามขั้นตอนเลยครับแบบแบบจับจับมือจับมือทำก็ว่าได้ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับก็จะเวลาก็จะลดลงยี่สิบแปดละยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดก็ลดลงเรื่อยๆ แล้วก็จะตัดไปเองครับทีนี้ ครับ แต่ตัวนี้ก็ น่าจะ น่าจะต้องหาจอครับหาหน้าจอตัวนี้ หาจอมาใส่ แต่ถ้าเป็นแบบนี้จอเสียมาตั้งได้แน่นอนครับจะเอา กี่เหรียญอะไร <laughs> ตั้งได้แน่นอนครับตัวนี้ ตั้งแบบสัมผัสที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าได้ครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ นี่คนละรุ่นกันนะครับคนละรุ่นกันนี่ คนละรุ่นกัน หยอดเหรียญกี่เหรียญก็รับหมดเลย นี่ครับ สงสัยตั้งตั้งไว้เท่ากันมั้งนี่ครับ นวดเท้าเท่ากันมั้งนี่ ตัวนี้ ไม่ได้เขียนบอกครับ ต้องมีโหลดต้องมีโหลดมาเสียบไว้ครับมันมันจะหยุดตอนไหนครับถึงจะรู้ว่ามันหยุดตอนไหน แต่ตัวนี้มันจะ หาโหมดโหมดยากนะครับตัวนี้ ครับแต่ตัวนี้ก็ ให้ลูกค้าว่าจะซ่อมไหมตัวนี้ ซ่อมก็ส่งกลับครับ ซ่อมถ้าซ่อมก็น่าจะเปลี่ยนบอร์ดนะครับเปลี่ยนบอร์ดจะได้หน้าจอชุดหน้าจอใหม่เลยครับ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนบอร์ดกล่องหยอดเหรียญไม่ต้องเปลี่ยนครับกล่องหยอดเหรียญใช้ใช้ได้ เปลี่ยนแค่บอร์ดบอร์ดกับจอ ครับเปลี่ยนบอร์ดมาใช้รุ่นนี้ก็ได้ หรือว่ามีหน้าจอหาหน้าจอมา ลองดูลองดูเครื่องเก่าๆมีหน้าจอไหมรุ่นเดียวกัน ครับนี่ก็โอเคครับนี่ลดลงมาเรื่อยใช้ได้นะครับนี่ พัดลมก็หมุน โอเคครับ ก็ผมรู้เล็กน้อยครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามครับก็แชร์แชร์ต่อกันครับแบ่งปัน ครับก็ยังไงก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับจ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม